สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีหุ่น Transformer จากภาค Beast War มาเล่นกันให้ชมกันอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว rhinox เนาะเป็น หนึ่งในสมาชิกทีม Maximal นะครับ ซึ่ง บทค่อนข้างเด่นเหมือนกันนะ เพราะว่าอยู่ตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงแบบซีซั่นสุดท้ายเลยอะไรเงี้ยครับเป็นสมาชิกทีมรุ่นแรกเลยแหละที่ลงมาที่โลกอะไรเงี้ย ตัวของเล่นผมไปได้มาเป็นมือสองนะครับ จากตู้ของเฮียวอกในงาน Toy Market นะครับ ได้มาพร้อมและแท็บคราวที่แล้ว <laughs> ของ Beast Machine อะไรเงี้ย คือแบบไอตัวนี้จริงๆผมเล็งไว้ตั้งนานแล้วนะ แบบว่าไอตัว rhinox เนี่ย เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่ผม คือ อยากได้น้อยสุดมั้ง แต่ว่าแต่ก็จะต้องมีอะไรเงี้ย แต่ว่า ก่อนหน้านี้ที่เจอเนี่ยมันจะ ของค่อนข้างไม่ครบบ้างอะไรบ้างมันจะมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าของเฮียวอกเนี่ยคือสภาพดีมาก แล้วก็ อุปกรณ์เนี่ยให้มาครบเลยอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบโชคดีได้มา <laughs> แถมราคาหวานเจี๊ยบด้วย คือแบบราคาถูกมากอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เลยแบบโชคดีไปนะครับ ตัวของเล่นนะครับ มันผลิตออกมาตั้งแต่ปีเท่าที่ดูในข้อมูลนะ ก็คือมันออกตั้งแต่ปี 1996 ถึง 1997 นะครับ มันจะเป็น ไซส์ deluxe class นะครับ ก็คือไซส์ที่ ไซส์ปกติเขาเรียกไซส์กลางอะไซส์แบบไซส์ปกติปกติอะไรเงี้ย ซึ่ง ถามผมว่าผมรู้สึกว่า rhinox เนี่ยมันทำมาในไซส์ deluxe เนี่ยมันตัวเล็กไป <laughs> คือจริงๆ rhinox มันควรจะทำเป็นไซส์สัก Voyager มากกว่า คือถ้าเป็นสมัยก่อนก็อาจจะเรียกว่าเป็นไซส์ Mega Class นะครับ ก็คือ ตัวมันควรจะใหญ่กว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างไอ โตชีตอเนี่ยมันก็จะเป็นไซส์นี้เหมือนกันใช่ไหมซึ่งไอไซส์นี้เนี่ยมันเหมาะกับที่จะเป็นตัวชีตอเงี้ยถูกแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่า ถ้าผม จำไม่ผิดนะ คือไล่สเกลของไอตัว ของเล่น Beast Wars สมัยก่อนเนี่ย คือมันจะมี Basic Class ใช่ไหม Basic Deluxe Class แล้วก็ Mega Class แล้วก็ Ultra Class มั้งอันนี้ถ้าข้อมูลผิดต้องขออภัยนะครับ ก็คือ Ultra Class จะใหญ่สุดก็คือ ประมาณว่า Leader Class อะไรเงี้ย ซึ่งตัวใหญ่นะจะมีแค่ น่าจะเป็น Optimus กับ Megatron อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง มันเลยมีปัญหาเพราะว่าของเล่นในเนี่ยคือเขาแบ่งสเกลเหมือนเวลาเราเอาของเล่นเก่ามาตั้งเรียงกันอ่ะมันจะดูแบบโดดนิดนึงอะไรเงี้ยคือ Optimus เนี่ยช่วงหลังเขา มาออกใหม่เป็น ตอน Robot Master ใช่ไหมของผมไม่แน่ใจว่าเป็นของทาง takara เริ่มก่อนหรือเปล่านะ แต่ว่าคือ Optimus ก็คือจะลดสเกลลงมาเหลือแค่ประมาณไซส์สัก deluxe class ที่ผมเคยทำ review ให้พี่น้องได้ชมกันไปแล้วครับ ตัวนั้นอ่ะ ซึ่งผมว่าตัวนั้นเอามาคู่กับไอ้ rhinox ตัวเนี้ยมันค่อนข้างโอเค คือมันสเกลใกล้กัน แต่ทีนี้กลายเป็นว่าสเกลพอ Optimus กับ rhinox ดูโอเค เข้ากันแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าชีตอมันดันตัวใหญ่ไป เพราะชีตอมันกลายเป็นไซส์ deluxe เหมือนกัน พอมาวางเรียงกันในร่างสัตว์อาจจะดู ผมว่ามันแอบใหญ่ไปนิดนึงคือเสือชีต้ามันน่าจะบางแล้วก็ตัวเล็กกว่านิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอถ้าจะเอาชีตอไปลดขนาดลงให้เหลือไซส์เป็น basic class เท่ากับแรดแท็บ มันก็จะดูตัวเล็กไปอีกอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันเหมือนไอตัวไรน็อกเนี่ยมันทำมา สเกลแบบเขาดัน ไปอะไร ให้จัดให้มันอยู่ในสเกลในไซส์ที่มันผิดไปนิดนึงอะไรเงี้ยไปคลาสดันไปถ้าเกิดเป็น class mega class เนี่ยผมว่าก็น่าจะสวยอยู่ นะครับก็ประมาณนี้ ทีนี้อันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆนะครับของเจ้าตัวของเล่นชิ้นนี้เนาะทีนี้มาดูรายละเอียดของเจ้าตัวร่างสัตว์กันนิดนึงนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมได้มาเป็น เวอร์ชัน takara หรือว่า hasbro อะไรเงี้ยเพราะว่า ในข้อมูลดูก็มันก็งงอ่ะคือ rhinox มันออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแบบหลายทีมันมีแบบสีแบบนี้แล้วก็ เปลี่ยน detail นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็มีแล้วก็เปลี่ยนสีทั้งตัวเลยก็มีอะไรเงี้ยซึ่ง ไอ้นั้นมันเป็นข้อมูลค่อนข้างลึกซึ่งผม <laughs> ไม่ค่อยรู้ตรงนั้นสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับเพราะว่าเลยไม่อยากพูดถึงตรงนั้นไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ตีว่ามันเป็น hasbro ไปก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยเพราะว่า ของเล่นเก่าบางทีมันก็แบบแยกยากอะไรเงี้ยนะไม่รู้ว่ามันทั้งตัวเนี่ยจริงๆ มันเป็นของมันเองหมดหรือเปล่าอะไรก็ไม่ทราบเพราะนี่ของมันได้มาค่อนข้างครบเลยมีอาวุธอะไรมาอะไรเงี้ยคือแบบบางทีแบบ อาจจะแบบมีแจมมาจากตัวอื่นบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันเนี้ย โอเคครับทีนี้มาดูรายละเอียดก็ตัวมันจริงๆหลักๆเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยแหละพลาสติกแล้วก็เขาจะพ่นสีเทา บริเวณท่อนบนตรงเนี้ยนิดนึงแล้วตอนช่วงอะไรท่อนบนของหัว แล้วก็ระบายสีดำที่ลูกตามาอย่างนี้นะครับแววๆตรงนอทำสีทองเฉย <laughs> แรดอะไรทำไม <laughs> นอเป็นสีทองแต่ตัวนี้ไม่ทำสีมาให้ ก็เลยแบบ อะไรของเขาอะ <laughs> ทำสีมาแบบดูสับสนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พ่นสีเทาที่เท้ามา นิดนึง นะครับ detail ตามตัวไม่ค่อยมีอะไรมากมันเป็น Transformer จะบอกว่าเป็นประเภทแบบ transform แบบ shell ก็ไม่เชิงนะที่มันเป็นเปลือกหุ้มอะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนจะหุ้มเหมือนกันแต่ว่าก็มีการ transform อยู่ในระดับหนึ่งพอสมควรอะไรเงี้ยเดี๋ยวอันนั้นเราไปดูตอน transform แล้วกันนะครับทีนี้มาดูจุดขยับกันต่อเนาะ ตรงหัวล็อกเลยนะครับขยับไม่ได้หมุนซ้ายหมุนขวาเงยขึ้นเงยลงอะไรไม่ได้เลยมันจะมาขยับแบบปากได้อ้าหุบอ้าหุบได้ซึ่งปากตรงนี้อ้าได้ถึงขนาดนี้เลย ก็คือกว้างเลยเพราะว่ามันเอาไว้ตอนแปลงร่าง ปากมันจะฉีกลงไปเลยใช่ไหมครับทีนี้ในปากเนี่ยจะมี detail ของเขาทำเขี้ยวมาเฉยอะ <laughs> จริงๆสัตว์กินพืชมันไม่ควรจะมีเขี้ยวทรงนี้ใช่ไหมนี่มันแหลมอะแบบคือ ของเล่น Transformers Beast Wars ช่วง ของเก่าเนี่ยสัตว์ทุกตัวมันจะดูน่ากลัวแบบดูโหดๆไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะอยากให้ดูแบบดุดันอะไรเงี้ยละมั้งเลยดูแบบ ดูดุๆหน้าเนออะไรเงี้ยมันก็ดูแบบ ถ้าไม่มีนอนนี่ผมดูไม่ออกมันเป็นแรดนะเนี่ย <laughs> ดูแบบ สเกลมันดูแปลกๆอะไรอันนี้จมูกหรือเปล่า มันเหมือนเป็นจมูก นะครับ หัวก็เป็นประมาณนี้นะให้อ้าปากได้อย่างเดียวนะครับทำอย่างอื่นไม่ได้เลยแล้วก็ขาก็เตะไปหน้าอย่างนี้ได้ ได้ประมาณแค่นี้ก็ล็อกนี่โชว์แขนด้านหุ่นยนต์ออกมาแล้ว แล้วก็หุบกลางก็ จริงๆเรียกว่าไม่ได้ดีกว่าเพราะเนี่ยมันขยับได้แค่นี้เอง นิดหน่อย ได้น้อยมากนะครับข้างหลังก็เตะไปอย่างนี้ได้ก็จะติดตรงช่วงข้างบนตรงนี้มันก็เลย ขยับได้ไม่กว้างสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ กางออกตรงนี้ได้หน่อยหนึ่ง พอดีตรงข้างขาเนี่ยขาแรกด้านขาหลังเนี่ยมันจะเป็นขาหุ่นยนต์ก็เลย สามารถหุบกลางได้นิดนึง นะครับก็จะประมาณนี้ ร่างสัตว์ detail ประมาณนี้เองก็คือจุดขยับก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเพราะว่ามันเป็นของเล่นแบบรุ่นเก่าแล้วมันก็เป็น สเกล deluxe class นะมันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรลูกเล่นอะไรหวือหวา มากมายสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะไปแปลงร่างนะครับแล้วก็ มาดู detail ร่างหุ่นกันดีกว่าเนาะว่า มีลูกเล่นอะไรบ้างแล้วก็ detail ร่างหุ่นเป็นยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปชมกันต่อได้เลยจ้า อ่ะตอนนี้นะครับผมก็จัดการ transform เจ้า Rhinox นะครับ มาสู่ robot mode เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการแปลงร่างค่อนข้าง ความรู้สึกผมนะผมว่าค่อนข้างเจ๋งเลยแหละแบบมันแปลงร่างดูไม่ได้ยากมากแต่ว่าค่อนข้างสนุกนะครับคือถ้าเทียบว่ามันเป็นไซส์ deluxe class เนี่ยเป็นไซส์มันเป็น deluxe class ที่แปลงร่างค่อนข้างโอเคถึงแม้ว่ารูปร่างเวลาแปลงร่างออกมาแล้วมันจะ มีส่วนเกินนะ <laughs> อย่างพวกไอ้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะดูเยอะๆไปนิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่า ถามว่า มันก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะ กับการที่มันเป็นของเล่นTransformer ที่สามารถแปลงร่างได้แบบของสมัยก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็ ค่อนข้างโอเคอยู่ซึ่ง ตัวตอน Generation ที่ครบ30 ปี IDW อะไรเนี่ยที่ออกมาทำใหม่อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าตัวนั้นก็ ดูดีขึ้นนะตัวนั้นดูโอเคขึ้นแต่ว่า เหมือน มันก็จะยังมีจุดที่มัน เลี่ยงความรกความอะไรของมันไม่ได้อยู่อะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้มันก็โอเคแต่ว่า ไอความที่ไม่โอเคเลยเนี่ยของเล่น Transformer ตัวยุคคลาสสิกที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ ไอเนี่ย ไอโหมดพิเศษของมันเนี่ยที่มัน ให้หน้ากากประเภทแบบเหมือนเขาเรียกอะไรเป็น เหมือน beast อะหน้าร่างแบบปีศาจอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะมี ถ้าผมจำไม่ผิดคือมันจะมีทุกตัวเลยนะ แบบบางตัวไม่ได้เป็นแบบปิดแต่บางตัวก็อาจจะเป็นแบบเหมือนเปลี่ยนเลยเหมือนชีตอนี่ใช้พลิกเอาใช่ไหมแต่ว่าอย่าง เนี่ยอย่างออปติมัสก็ ตัวอุลตร้าคลาสก็พลิกลงมาเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยอย่างของไดโดบอทกับของไอตัวไรน็อกเนี่ยมันจะเป็นแบบปิดลงมาก็จะกลายเป็นหน้าแบบอสูรแบบเนี้ยซึ่ง มันไม่สวยแล้วมันไม่เหมือนในเรื่องอะไรเงี้ยแล้วพอเราไม่ใช้อ่ะเรากางมันออกเงี้ย มันก็กลายเป็นแบบมันน่าเกลียดอ่ะมันเหมือนหูช้างเลย <laughs> คือแบบ จริงๆตัดทิ้งก็ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะผมตัดทิ้งแล้วนะแต่ว่าพอดีตอนนี้มัน พอแก่ๆแล้วมันอยากได้ความเป็นคลาสสิกอะไรเงี้ยก็เลยทำใจตัดไม่ได้เดี๋ยวรอไปเก็บเหมือนตอนไอ้นี่แล้วกันตอน Kingdom แทนอะไรเงี้ยว่า มันจะเป็นยังไงนะครับก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือตรงหัวเนี่ย ตอนแรกผมได้มาเนี่ยคือเวอร์ชั่นที่ผมได้มามันจะเป็น หน้าตัวไรน็อกตัวเนี้ย มันจะไม่มีสีทองตรงนี้มาให้นะครับตรงสีทองตรงหน้าผากกับตรงไอ้ตรงคางเนี่ย คือเขาจะทำสีแค่ลูกตากับ ฟันมาให้เฉยๆแล้วนอกนั้นก็เป็นสีเขียวเขียวอ่อนๆแบบนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าทีนี้ ผมเลยเอาสีทอง Starbright Gold ระบายเพิ่มไปนิดนึงนะครับมันจะได้แบบเพิ่มความเหมือนขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น detail รวมๆนะครับก็รูปร่างค่อนข้างแตกต่างจากในการ์ตูนเยอะแหละเพราะว่ามันก็เป็นของเล่นนะแบบมันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนใน ตัว CG สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็ในแง่ความเป็นของเล่นมันก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูจุดขยับกันนิดนึงเลยนะครับก็หัวก็หมุนซ้ายจริงๆหัวคือหมุนได้รอบแหละแต่ว่า พอเรากางไอ้ หู <laughs> ไอ้หูช้างตรงนี้ออกอ่ะ เวลาเราจะหมุนรอบอ่ะเราอาจจะต้องยกแขนให้มันระนาบมันไม่ไปติดอยู่กับไอ้ตรงนี้แต่ถ้าเกิดสมมติเราปิดหน้ากากมามันก็หมุนได้อิสระเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็แต่ว่าเอียงซ้ายเอียงขวาธรรมดาเงี้ยได้ปกติ แขนตรงหัวไหล่ก็หมุนได้ รอบเลยนะครับ มีไอ้ตรงนี้ก็จริงนะแต่มันไม่ได้ไปเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ไม่ได้ติดอะไรอย่างไอ้ตรงข้างหน้าตรงนี้มันอาจจะนิดเดียวแต่ว่าจริงๆเห็นไหมมันก็ไม่ติด นะครับแล้วก็กางออกก็กางได้เยอะแหละแต่ว่ามันอาจจะมันติดตอนช่วงกลางเนี่ย <laughs> ตอนช่วงหมุนไม่ติดแต่จะมาติดตรงไอ้ตอนกลางแขนเนี่ยออกนะครับตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตรงข้อศอกเป็นบอจอยเลยตัวนี้สามารถแบบยกได้ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ หมุนซ้ายหมุนขวาได้เนี่ยของไอ้ตัวนี้มือสองอย่างที่บอกพี่น้องไปอ่ะ คือเฮียวอก <laughs> ให้มาขายมาในสภาพดีมากคือมันแน่นแหละไอตัวบอจอยไม่หลวมเลย เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยแน่นไปด้วยซ้ำเนี่ยจริงๆผมแอบอยากเอาวัสลีนหยอดนิดนึงแต่ว่ากลัวมันจะหลวมไปเลยก็เลยไม่ได้ใช้ก็ ขยับไม่ได้ถึงกับขั้นติดมากก็เลยอาจจะแบบยังไม่ หยอดวัสลีนนะครับประมาณนี้ ช่วงเอวหมุนไม่ได้นะติดแน่นเลยมันไม่มีจุดขยับนะครับ ช่วงขาก็ขยับได้ อิสระเหมือนกันนะจริงๆแต่ว่ามันก็จะติดไอ้ตรงกระโปรงช่วงกระโปรงหน้ากับไอ้ตรง ด้านข้าง แต่ถ้าเรากางด้านข้างออกมันก็จะสามารถแบบแหกอย่างนี้ได้แล้วก็หมุน บิดได้บิดตรงมันจะบิดท่อนนี้ได้แต่ว่าไอ้ท่อนนี้จริงๆก็ควรจะบิดได้นะเนี่ยแต่ว่ามันแข็งมากผมเลยไม่กล้าฝืนกลัวมันจะหักเพราะว่ามันเป็นของเล่นเก่าแล้วด้วยอะไรเงี้ย หรือจริงๆมันบิดไม่ได้ว่ะ <laughs> คือมันไม่เห็นว่าเป็นเดือยหมุนนะแต่ว่ามันหมุนได้ตรงนี้ไปเลยไงก็เลยโอเคไปนะครับแล้วก็หัวเข่าก็งออย่างนี้ได้ ประมาณนี้ ช่วงข้อเท้าไม่มีจุดขยับนะครับบิดอะไรไม่ได้เลย ปลายเท้าก็ยกขึ้นยกลงได้ประมาณนี้จุดขยับมีแค่นี้เองไม่ได้เยอะมากแต่ว่าไอ้ไม่เยอะเนี่ยแหละก็สามารถโพสท่าได้ค่อนข้างเจ๋ง แล้วก็จุดเจ๋งของไอ้ไรน็อกตัวนี้มัน รูปทรงกับจุดขยับอาจจะดูมีข้อจำกัดนิดนึงแต่ว่า ความเด็ดเลยอ่ะคือลูกเล่นที่มันให้มาด้วยก็คืออาวุธอย่าง ตอนแรกเนี่ยเวลาเรา transform เราจะแกะไอ้ตรงส่วนหางออกมาเป็นดาบได้นะครับซึ่งไอ้ดาบเนี่ย เอามาถือเนี่ยในเรื่องมันไม่มี <laughs> ในเรื่องผมจำไม่ได้นะว่าไรน็อกมันใช้ดาบด้วยหรือมันมีว่ะ <laughs> แต่ว่าจำไม่ได้อะไรเงี้ย คือมันจะเป็นดาบถือซึ่งมันไม่ค่อยโอเคแต่ว่าที่ผมจำได้รู้สึกว่าไรน็อกมันจะใช้ไอ้ ปืนหรือว่าอะไรกงจักรอะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งไอตัวของเล่นเนี่ยมันให้มาด้วยนะแล้วที่สำคัญคือ มันซ่อนอาวุธมาในตัวเนี่ยเก็บดีมากเลยพี่น้องจะถ้าพี่น้องที่เป็นแฟน Transformer เล่นอ่ะจะสังเกตได้ว่าบางทีบางตัว ชิ้นอาวุธเนี่ยเขาจะแยกออกมาใช่ไหมอย่างแม้กระทั่ง Kingdom อ่ะตัวล่าสุดตัว Optimus Primal อ่ะที่ผมบ่นไป <laughs> คือมันก็จะต้องเอาดาบมาเสียบแยกใช่ไหมแต่ว่า ถ้าจะแปลงร่างเป็นลิงเป็นสัตว์อะไรเงี้ยคือมันซ่อนตรงนั้นไม่ได้แต่ว่า Rhinox เนี่ยเมื่อกี้ตอนเป็นร่างสัตว์เนี่ย มันคลุมเหมือนมันหุ้มทุกอย่างเก็บไว้ในตัวร่างสัตว์ไปหมดเลยอะไรเงี้ย พอแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เนี่ยเราถึงจะมาเห็นว่าอ๋อนี่ไงไอ้ตรงนี้มันมีอาวุธซ่อนอยู่นะอะไรเงี้ยเก็บอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยซึ่ง ในตัวของไอ้ตัว Rhinox ที่ผมมองว่ามันดีอ่ะเพราะว่ามันเหมือนประมาณว่า เก็บอ่ะมันเก็บ ในตำแหน่งที่มันไม่ไปเบียดเบียนอะไรอย่างอื่นเลยแล้วมันดูไม่น่าเกลียดมันซ่อนแบบดูโอเคอย่างเงี้ยกงจักรตัวเนี้ย มันซ่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราดึงออกมาไว้ก่อน ด้านข้างตรงกระโปรงไอ้กระโปรงข้าง มันมีเป็น ลูกตุ้มโซ่ให้มาอีกข้างละ2อัน ซึ่งเขาใส่ใจอ่ะ <laughs> อันนี้คือถ้าเล่น Transformer บ่อยๆจะรู้ว่านี่คืองานที่มันใส่ใจเพราะว่าไม่ได้สักแต่จะทำให้เก็บไว้อย่างเดียวแต่เขาซ่อนสวยเลยเนี่ยซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยดึงออกมาได้อีก1ชิ้นไอ้ข้างนี้ก็ดึงมาอีก1ชิ้น นะครับ2อันอย่างนี้ แล้วก็ เอามันมาประกอบกันอ่ะ อันเนี้ยตรงตัวกงจักรก็จะมีรูอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ เสียบไอ้ลูกตุ้มนี้เข้าไป ให้มันกลายเป็นแบบเหมือนกงจักรเหมือนในเรื่องแต่ <laughs> ยังไม่จบแค่นี้เพราะว่าไอ้กงจักรตัวนี้มันเป็นแค่หนึ่งในส่วนประกอบของ อาวุธชิ้นหลักอีกตัวซึ่งอีกอันนึงอ่ะที่มันซ่อนไว้อ่ะ คือมันซ่อนไว้ในตรงเนี้ย <laughs> ตรงหน้าอกเนี่ยพอเราเปิดหน้าอกออกมาเนี่ยมันจะมีแบบ ไอ้ชิ้นส่วนอาวุธอีกชิ้นหนึ่ง มันเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ผมรู้สึกว่า ทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวอื่นมันไม่เป็นส่วนใหญ่อาวุธมันก็คืออาวุธเลยใช่ไหมแต่ว่าของ Rhinox ตัวนี้เนี่ยมันเก็บไว้หลายอันอ่ะมันมีหลายเก็บไว้หลายจุดแล้วก็เอาไอ้พวกนี้มาถอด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 ใช่ไหมแล้วก็เอามา แปลงกันกลายเป็นอาวุธแบบชิ้นเดียวอันนี้ได้ซึ่งอันนี้รู้สึกว่าผมจะรู้สึกว่ามันจะเหมือนในเรื่องถ้าที่จำไม่ผิดนะมันจะเป็นแบบ ไอ้ ปืนกงจักรหรือไงนะเหมือนมันจะยิงกับไอ้กงจักรตัวนี้ได้อะ เนี่ยแล้วพอมันรวมกันเสร็จปุ๊บมันสามารถมีลูกเล่นกดแล้วมันหมุนได้ เนี่ย คือแบบมัน <laughs> นี่ deluxe class นะ <laughs> คือแบบโอ้โหโคตรจะเหนือเลยอะไรเงี้ยแบบลูกเล่นมันดีมากดีกว่า ใน Beast Wars ที่ผมเล่นมาหมายถึงไอตัวคลาสสิกนะไอตัวภาคคลาสสิกเนี่ย ผมแอบรู้สึกว่าไอ Rhinox นี่ลูกเล่นมันลงตัวแล้วมันดูเจ๋งดีอะ ตอนแรกกลายเป็นจากตัวที่ในทีมนะผมชอบน้อยสุดเพราะว่า มันเป็นฝ่ายเกือบจะเป็นฝ่ายบุญและอะไรเงี้ยแต่คือรู้สึกว่าจำคร่าวๆมันจะมีอยู่ตอนนึงมันเคยไปบุกฐานพวกเพทาคอนด้วยนะแล้วก็ถล่มยับเลยรู้สึกเมกาตอนยังสู้ไม่ได้เลยมั้ง ตอนนั้นแบบเหมือนคลั่งอะไรเงี้ยถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับแต่ว่า โดยรวมส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกเหมือนสัตว์กินพืชไงมันจะแบบ ไม่ค่อยได้บูเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมก็เลยจะแบบไม่ชอบเท่าไหร่จะชอบชีตอชอบ และแท็บก็จะชอบลองมาชอบไดโนบอทชอบออปติมัสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตัว rhinox นี่จะไม่ค่อยคือมันเป็นตัวประกอบอะ เหมือนมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดอยากมีทีมครบอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีมันไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งแต่พอกลายมาเป็นจับของเล่นเนี่ยพอได้ตัวนี้มาแล้วกลายเป็นชอบมากเลยคือมันแบบลูกเล่นมันดีอ่ะมัน perfect มันลงตัวแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยผมชอบมาก ไอ้อาวุธชิ้นนี้เนี่ยชิ้นเดียวเลยซึ่ง รู้สึกว่าส่วนใหญ่ที่จะหายเนี่ย ก็จะเป็นไอ้นี่แหละที่ไม่ครบแล้วก็จะมีไอ้ดาบตัวเนี้ยที่มัน จะขาดไปอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตัวเนี่ย เหมือนมันจะหาไม่ยากเท่าไหร่หรอกที่แบบสภาพแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้อาวุธเนี่ยแหละส่วนใหญ่จะมีปัญหาที่หายไม่ลูกตุ้มหายมั่งก็อะไรหายด้วยความที่มันต้องเอาอาวุธมาแบบแปะรวมกันอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะแบบวุ่นวายนิดนึง นะครับก็จะประมาณนี้อันนี้คือจะเป็น detail แล้วก็ลูกเล่นแล้วก็ ความประทับใจ <laughs> ของผมกับเจ้าตัว Rhinox Deluxe Class ของ Beast Wars ปี 96 ตัวนี้แล้วนะครับก็คือแบบมันเจ๋งอ่ะคือดูโอเคมากคือถ้าพี่น้องท่านไหนที่แบบ มีโอกาสได้เจออะไรเงี้ยแล้วมันมีของครบๆอะไรเงี้ยผมก็เชียร์นะตัวนี้แบบว่าน่าเก็บอะไรเงี้ยมันดูโอเคคุ้มค่าที่จะเก็บอะตัวนี้ผมได้มาแค่แบบ เฮียวอกลดให้เหลือ300กว่าบาทเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะก็คือแบบมันถูกมากอะ <laughs> คือแบบ ได้มาแบบโอเคเลยประทับใจมากอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้เนาะตอนนี้ผมก็ไล่เก็บ Kingdom อยู่นะ Kingdom มันออกใหม่ใช่ไหมแต่ว่าพวกตัวเก่าๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อาจจะ หาไปเรื่อยๆนะครับก็ลองดูไปกลัวอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้ Kingdom มันฮิตอะไรกระแส Beast Wars มันตีกลับมาเดี๋ยวของเล่นเก่าๆเนี่ยมันจะราคามันอาจจะสูงขึ้นแล้วแหละในอนาคตอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูค่อยๆทยอยเก็บกันไปนะครับ โอเคครับขอบคุณพี่น้องๆมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันนะครับ จนจบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ ยังไงสำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมใหม่อะไรเงี้ยที่ยังไม่ได้กด Subscribe อะไรเงี้ยก็รบกวนฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับตอนนี้ยอดซับจริงๆถึงแล้วนะ <laughs> แต่ว่า เวลาก็ยังไม่ถึงสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่รู้เป็นเพราะทำคลิปยาวเปล่านะบอกว่ามันก็เลยแบบ คนดูน้อยไหมอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยเวลามันอาจจะยังไม่ผ่านเกณฑ์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกคือจริงๆช่องนี้ผมตั้งใจจะเปิดมาเพื่อที่จะแบบ เหมือนพูดคุยกับพี่น้องที่แบบเป็นคอเดียวกันอะไรเงี้ยเพราะว่าช่องผมมันจะไม่ใช่ช่องที่มันจะบอกว่า review Transformer เป็นหลักหรือเปล่าก็ไม่เชิงเพราะมันจะมี เล่นของเล่นชนิดอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็คือมันจะเป็นของเล่นที่ผมมีแหละคือแบบอยากให้ช่องนี้มันเป็นช่องที่ คอนเทนต์หลักคือของคนรักของเล่นมากกว่าที่เข้ามาแล้วแบบเฮ้ยมันมีตัวนี้ด้วยนี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็เคยมีนะอะไรประมาณนี้อยากจะเป็นแบบนั้นมากกว่าเพราะว่าเอาจริงคือผมไม่ใช่แบบเป็น ไม่ใช่ review อะไม่ใช่เป็นคน review อะไรเงี้ยมันจะเป็นเหมือนคนเล่นมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็จะ feel แบบอยากเล่นอะไรที่รู้สึกมันเจ๋งอะไรเงี้ยก็เลยเอามาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันอย่างนั้นมากกว่าคือแบบคนอายุเยอะๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละมันจะมีเก็บของเล่นไม่ได้แบบลายเดียวหลักๆ ไปหมดเลยทีเดียวมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับพูดเยิน <laughs> วนเวอร์ยืดยาวมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรมา review ให้พี่น้องได้ชมกันอีกเดี๋ยวยังไงฝากมาติดตามรับชมกันด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ประมาณนี้ก่อนครับบ๊ายบายจ้า